เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะครับพี่ เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วนี่
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
นี่มันกี่โมงแล้วฮะเพิ่งมาส่งแล้วป่านนี้ รู้ไหมฉันหิวจะตายแล้วเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ยแกส่งของให้ลูกค้ายังไงอะ ดูสภาพสิใครจะไปกินลงฮะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีระหว่างทางเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเดี๋ยวผมชดใช้ให้นะครับ
ไม่ต้องคอยดูนะฉันจะคอมเพลนแก
ผู้จัดการเรียกผมเหรอครับ
นายรีบไปรับเงินชดเชยที่ฝ่ายการเงินแล้วไสหัวออกไปซะ
ทำไมครับผู้จัดการ
อาทิตย์นี้นายโดนลูกค้า complain มากี่รอบแล้วฮะ รู้ไหมวันนี้ลูกค้า complain ว่าไง ส่งอาหารก็ช้าแถมยังทำอาหารลูกค้าเละตุ้มเป๊ะจนลูกค้ากินไม่ได้
ผู้จัดการครับให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับผมสัญญาว่า
พอพอพอ รีบเก็บข้าวของแล้วไสหัวออกไปซะ
เดี๋ยวคุณช่วยเช็คสินค้าและจัดการให้ฉันด้วยนะ โอเคค่ะ คุณมาทั้งทำอะไรตรงนี้คะ แล้วคุณดูเครียดๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าช้านะครับแถมยังทำอาหารลูกค้าเละจนทานไม่ได้เลยถูกลูกค้า complain นะครับแถมตอนนี้ผมก็โดนไล่ออกแล้วด้วยผมไม่เข้าใจเลยจริงๆผมยอมเหนื่อยและรับออเดอร์เยอะกว่าคนอื่นบางทีออเดอร์ตกค้างผมก็อาสาไปส่งโดยไม่บ่นสักคำแต่สุดท้ายผมก็ไม่สามารถรักษางานตัวเองไว้ได้ อาจเป็นเพราะผมสนใจโลกถนนมากเกินไปครับ
ที่คุณต้องเดือดร้อนเนี่ยเพราะว่าคุณช่วยเหลือฉันเอาไว้ งั้นเอางี้ไหมคะบริษัทฉันขาดพนักงานเช็คสต็อกอยู่คนนึงถ้าคุณไม่รังเกียจแล้วก็มาทำงานกับฉันไหมคะ
จริงเหรอครับ ทำครับขอแค่ได้เงินไม่ว่างานจะเหนื่อยและหนักแค่ไหนผมทำครับ
ทำไมคุณถึงได้ทุ่มเทให้กับงานขนาดนี้ล่ะ
ผมอยากเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่งอยากจะเอาไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่นะครับท่านเหนื่อยมาเพื่อผมมาทั้งชีวิตแล้วผมอยากให้ท่านได้อยู่บ้านดีๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ
อ่ะนี่เงินโบนัสก่อนเริ่มงานของคุณ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับผมยังไม่ได้ทำงานเลยแล้วจะให้ผมรับไว้ได้ยังไงล่ะครับ
แต่ว่านี่เป็นกฎของบริษัทนะพนักงานต้องรับเงินโบนัสก่อนเริ่มงานทุกคนหรือว่าคุณไม่อยากทำงาน ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นเงินโบนัสก่อนเริ่มงาน รับไปสิ
ขอบคุณนะครับ
นี่นามบัตรของฉันค่ะพรุ่งนี้คุณก็มาตามที่อยู่ในนี้ได้เลยนะ
ได้ครับ
อ่ะ ฉันชอบนะที่คุณช่วยเหลือคนอื่นจนไม่นึกถึงเรื่องของตัวเองอะเพราะคนสมัยนี้เนี่ยสนใจแต่เรื่องตัวเองไม่นึกถึงคนอื่น ฉันอยากจะให้คุณรักษาความดีนี้ของคุณเอาไว้นะ เพราะว่าสักวันหนึ่งอะสิ่งที่คุณทำลงไปมันจะกลับมาตอบแทนคุณเอง ส่วนเรื่องความฝันที่คุณอยากสร้างบ้านให้พ่อแม่อะคุณไม่ต้องห่วงนะทำงานกับฉันฉันจะทำความฝันคุณให้เป็นจริงเอง
ครับ ขอบคุณนะครับ